กราบสวัสดีเจ้าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ฮักและเคารพทุกท่านเจ้า วันนี้มาป้ากับเสียงตามสายของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในเจ้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ตรงกับออก สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เหนือนะเจ้า และป้ากับรายการข่าว BK News ได้ตางช่อง YouTube ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง วันนี้ป้ากับข้าเจ้าณชดาพร อองวิลาศผู้ดำเนินรายการเจ้า และวันนี้เราก็มีข่าวสารจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานอื่นๆ มาพบปะอู้จ๋าประชาสัมพันธ์กันเช่นเคยเจ้า และวันนี้นะเจ้าในช่วงของอู้จ๋าประสาบ้านเฮากับนายกสอนอินแก้วนะเจ้า ก็มาปะกับท่านนายกสอนอินแก้วนะเจ้าวันนี้ท่านนายกอยู่กับเฮาแล้วสวัสดีเจ้าท่านนายกเจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
เจ้าวันนี้เฮาก็มาพบปะกัน
ครับ
ในทุกๆวันจันทร์นะเจ้าสำหรับเรื่องราวของอู้จ๋าภาษาบ้านเฮาในวันนี้นะเจ้าท่านนายกก็จะได้มาอู้เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณ
ครับ
นะเจ้าหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะเจ้าทางสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางได้เห็นชอบอนุมัติฮือใจงบประมาณเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็เป็นงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะเจ้า
ครับ
ก็จะจะขอให้ท่านนายกได้ อู้จ๋านะเจ้าเล่าอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของอาการตั้งงบประมาณในปีหน้าว่าเราจะต้องเอางบตัวเนี้ยไป ทำอะไรอย่างพ่องเองนะเจ้า
ครับ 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 ก็สวัสดีแหมก้ามครับพี่น้องครับ ทั้ง สิบสอง หมู่บ้านนะครับ ก็ห่างกันไปอาทิตย์หนึ่ง
เจ้า
นะครับ ที่บ่ได้ อู้จ่ากับหมู่เฮานะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์นะครับเราได้ทำการ ประชุมสภานะครับ ก็ได้ทันร่างข้อบัญญัติอย่างหลายๆอย่างนะครับส่วนมากงบประมาณที่ ที่ผ่านไปนะครับ ก็คำนึงถึงนะครับ พี่น้องบ้านเฮานะครับ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงช่วงของ โรคระบาดของโควิดนะครับ งบประมาณต่างๆนะครับ ที่เขาจัดไปก็ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเครื่องจักรพวก เครื่องทุ่นแรง
เจ้า
นะครับ เพราะว่า เราก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยเราได้จัดการเอา บุคลากรหรือว่าคนงานเขาออกไป นะครับ พี่น้องบ้านเราคงจะหันนะครับว่าเอ่อมันได้ห่างตาไปแล้วก็บริการอย่างเรื่องตัดหญ้าดูแลตุกสุขของพี่น้องชาวบ้านเนี่ยมันได้ล่าช้าไป เพราะฉะนั้น การที่ตั้งงบประมาณเนี่ยก็จะเน้นไปเครื่องจักรจะมีรถนะครับรถตัดหญ้านะครับ แบบสะพายนะครับ แล้วก็แบบแทรกเตอร์ใหญ่นะครับ ที่เราจะเอาไว้ตัดคันคลองแบบมีแขนยื่นออกไปนะครับ
เจ้า
เพื่อ จะได้บริการพี่น้องบ้านเฮาอย่างรวดเร็วนะครับจนกระทั่งเครื่องที่ตัดไม้นะครับผมว่าใหญ่ว่าน้อยนะครับก็จะมีการซื้อเครื่องจักรมีรถนะครับมีซื้อรถอาจจะเป็นรถดำสักคันหนึ่งนะครับแล้วก็รถขยะ
เจ้า เจ้ารถขยะ
นะครับ เพราะว่ารถขยะเฮามันมันเก่านะครับตั้งแต่
สมัยอบต
สมัยอบตแล้วนะครับมันหัวมันน้ำเน่าน้ำเหม็นนะครับยดย้อยไปตามกองบ้านเฮานะครับอันนี้ก็เป็นงบประมาณที่เราตั้งใจจะทำเพื่อพี่น้องบ้านเฮาครับ
เจ้า ก็งบประมาณตึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านนี่ท่านนายกก็ได้อู้กับสภาไปแล้วนะเจ้าว่าจะดูแลให้ครอบคลุมทุกๆด้านเลยนะเจ้า
ใช่ ครับ ครับ
บ่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารชุมชนและสังคม
ครับ
เรื่องของเศรษฐกิจสังคมนะเจ้า เรื่องของการสร้างความความเข้มแข็งในชุมชน การเกษตร อุตสาหกรรม การโยธา และก็งบอื่นๆนะเจ้า ซึ่งก็ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้าก็ได้มีการดำเนินงานตามนโยบายในด้านต่างๆที่ท่านนายกได้แถลงในสภาไปเป็นตีเรียบร้อยนะเจ้า
ใช่ ครับ ครับ
ในส่วนของเรื่องที่ใกล้ตัวของเฮานะเจ้าท่านนายกเจ้าวันนี้เห็นว่าจะมีการฉีดวัคซีนโควิด
ครับ
สิบเก้า
ใช่
เจ้า
ครับ
ที่ไหนเจ้าท่านนายกเจ้า
ก็ที่โรงยิมของเรานะครับในในในศูนย์กีฬานะครับจากเมื่อทีวีของเรานี่นะครับทางเจ้าหน้าที่ทางรพสตนะครับเพิ่นเป็นห่วงพี่น้องเรานะครับร่วมกับเทศบาลเราเพื่อบริการฉีดวัคซีนนะครับของอ่าของ
เจ้า ป้องกันโควิด สิบเก้า
เอ่อการฮื้อฮื้อป้องกัน
เจ้า
อ่าคนบ้านกลางเรา
เจ้า
นะครับหรือว่ากลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับ
เจ้า
อ่าตอนนี้นะครับ
ซึ่ง เจ้า
การระบาดของโรคโควิดเนี่ยรู้สึกจะหนาแน่นขึ้นมานะครับมีกรณีเคสต่างๆนะครับที่พี่น้องมหาคงรับทราบรับรู้อยู่นะครับในกรณีของของโรงงานนะครับ
เจ้า
ก็เพิ่นก็พยายามป้องกันเต็มที่เฮาก็ต้องป้องกันตัวเฮานะครับในพี่น้องบ้านกลางเฮานะครับให้ปลอดจากโรคนี้นะครับวันที่สามสิบสามเนอะ
เจ้า ใช่ เจ้า
นะครับ
วันนี้นะเจ้าวันที่สามนะเจ้าในช่วงของบ่ายโมง
ครับ ครับ ของช่วงบ่ายช่วงบ่ายครับ
เจ้าก็จะเป็นลักษณะของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังนะเจ้าผู้สูงอายุที่มีอายุครบ
ครับ
หกสิบปีขึ้นไป
ครับ ครับ
แล้วก็หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์บ่เกิน สิบสอง สัปดาห์
ครับ
ส่วนจะมีพิเศษสำหรับผู้ที่มีอายุระหว่าง สิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า ปีเนี่ย
ครับอันนี้อันนี้เป็นแถมให้
วันนี้ เจ้า
นะครับสองแถมหนึ่งนะครับก็หมายความว่าสมมติว่ามาส่งพ่อส่งแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องก็ดีคนขับรถได้แถมให้หนึ่งโดส
เจ้า เจ้า
ครับ
หนึ่งคนนะเจ้าหมายถึงว่า
หนึ่งคนต่อหนึ่งครับใช่ครับกลุ่มเป้าหมายสองคน
กลุ่มเป้าหมายสองคน ต่อผู้ติดตามหนึ่งคนเจ้าเป็น
ครับ ครับ
สูตรไขว้นะเจ้าสูตรเข็มแรกซิโนแวคเข็มที่สองแอสตราเซเนกาซึ่งก็เป็นการจัดสรรวัคซีนฟรีจาก
ครับ ครับ
ส่วนกลางนะเจ้าคือกับโรงพยาบาลลำพูนแล้วก็ลงมาในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่ของบ้านกลางที่ได้มีการลงทะเบียนไป เบื้องต้นกันแล้วนะเจ้าแล้วก็วันนี้ก็เชิญชวนมารับวัคซีนกันนักๆนะเจ้า
ครับ
บ่ว่าจะเป็นวัคซีนยี่ห้ออะหยัง
ครับ
ถ้าวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่ฉีดได้ไวที่สุดนั่นเองนะเจ้า
ครับ บ่ต้องห่วงครับ ในการที่ว่าฉีดแล้วจะมีอาการอย่างอั้นอย่างอี้นะครับ เราก็ได้ อย่างผมนี่ฉีดมาสองเข็มละ เดี๋ยวก็จะเบิ้ลแหมเข็มหนึ่ง
เจ้า ใช่จ้ะ บูสเตอร์นะเจ้า
นะครับ บูสเตอร์นะครับฉีดเต๊อะนะครับ
เจ้า
ป้องกันไว้นะครับ ว่ามี เอ่อ ภูมิป้องกันในตัวเราแล้วดีกว่าที่บ่มีนะครับ ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ
เจ้า เจ้า แล้วก็ในส่วนของเรื่องของการป้องกันระมัดระวังตัวเก่าจากโควิด สิบเก้า บัดเดี๋ยวนี้โควิด สิบเก้า ไปตังใดเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะอยู่รายรอบตัวเราเลยนะเจ้าท่านนายกเจ้า
แม่นนะครับ ครับ
หลักการง่ายๆที่เราควรจะป้องกันตัวเก่ามีหยังพ้องเจ้าท่านนายกเจ้า
ก็ง่ายๆครับ ก็คือกินฮ้อนเนาะ แล้วก็ ช้อนกลางล้างมือนะครับ ปฏิบัติคือถูกต้องตามนี้นะครับ ปลอดภัยแน่นะครับ
เจ้า แล้วก็ที่สำคัญสวมใส่หน้ากากอนามัยนะเจ้า
แมสครับแมสเนี่ยเป็นมันเป็นเฟอร์นิเจอร์
ใช่
<laughs> ไปไหนถ้าขาดตัวนี้ละเข้าไหนสังคมเพิ่นมาฮับเนอะ
เจ้า ต้องใส่แมสอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงเว้นระยะห่าง
ครับครับ ใช่
บ่เข้าไปในตี้แออัดตวยนะเจ้า
ครับครับ
เอาละเจ้าสำหรับวันนี้เรื่องของการอู้จ๋าประสาบ้านเฮากับท่านนายกสอนอินแก้ว ก็คงจะเพียงพอเพียงเต้าอี้นะเจ้า แล้วก็วันจันทร์หน้าเฮาก็จะมาปะกับท่านนายกสอนแหมใหม่นะเจ้า
ครับ ครับ
แล้วก็จะได้อู้จ๋าเรื่องราวหลากหลายแหมอื่นๆแหมในสัปดาห์ต่อไปนะเจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกสอนอินแก้วเป็นอย่างสูงเจ้า
ครับ ครับครับครับ
ขอบพระคุณเจ้า
ขอบคุณสวัสดีพี่น้องบ้านเฮาครับ สวัสดีครับ
ในส่วนของข่าวสารจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า วันนี้ก็เป็นปฏิทินกิจกรรมที่จะมีขึ้นในรอบสัปดาห์นี้นะเจ้า วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ก็จะเป็นการดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุในโรงเรียนปัจฉิมาลัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะมีขึ้นที่ศาลาวัดศรีชุมหมู่ที่ห้า และศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่เก้าบ้านกลางนะเจ้า ส่วนในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมในเวลา แปดโมงครึ่งก็จะเป็นโครงการลดอุบัติเหตุและสร้างความปลอดภัยให้ชุมชนตำบลบ้านกลาง ซึ่งก็จะมีการจัดโครงการขึ้นที่ห้องประชุมศาลาประชาคม สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในเวลา เก้านาฬิกาก็จะเป็นการดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุในโรงเรียนปัจฉิมาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็จะจัดขึ้นที่ศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านพญาภาพ และศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านหมู่สิบสองบ้านแจ่มพัฒนา ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะเจ้าก็จะเป็นการจัดโครงการลดอุบัติเหตุและสร้างความปลอดภัยในชุมชนตำบลบ้านกลาง ซึ่งก็จะมีการจัดโครงการขึ้นที่ห้องประชุมศาลาประชาคมในสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลาง เวลา เก้านาฬิกานะเจ้าก็จะเป็นการดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพเพื่อกับผู้สูงอายุ โรงเรียนปัจฉิมาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็จะจัดขึ้นที่ศาลาภายในวัดขี้เหล็กหมู่ที่สาม และศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านหมู่สิบเอ็ดบ้านหอชัย และในส่วนของ เอ่อ เก้านาฬิกาเช่นกันนะเจ้าตางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ก็จะได้จัดกิจกรรมถนนสวยสะอาดปลอดภัยด้วยความร่วมใจของคนในท้องถิ่น ซึ่งก็จะเป็นการลงพื้นที่ทำความสะอาดเก็บกวาดขยะบริเวณถนนเส้นคันคลองชลประทาน ตั้งแต่ด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเป็นต้นไปจนถึงบริเวณซุ้มปากตางประตูทางเข้าวัดประม่วงสันปะฝ้ายหมู่ที่สี่นะเจ้า ส่วนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาก็จะเป็นการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตำบลบ้านกลาง ซึ่งในครั้งนี้ก็จะไปจัดกิจกรรมจิตอาสาติวัดแม่อยากดวงดีหมู่ที่แปดบ้านแม่อยากนะเจ้าในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้ที่ตั้งเทศบาลตำบลบ้านกลางได้ดำเนินการนะเจ้า ส่วนของวันนี้นะเจ้าอย่างตีช่วงแรกตีท่านนายกได้อู้ไปนะเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของทางโรงพยาบาลละปูนที่ได้ออกหน่วยเคลื่อนที่มาให้บริการพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ตำบลบ้านกลางที่ได้มีการลงทะเบียนไปแล้วสำหรับกลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และก็กลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรัง รวมไปถึงหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์เกิน สิบสอง สัปดาห์นะเจ้า ซึ่งในวันนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปถึงเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะเจ้า ก็จะมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่พื้นที่ตำบลบ้านกลางและก็ของพื้นที่ของตำบลศรีบัวบานก็คือบ้านมานะเจ้า โดยจะมีการฉีดวัคซีนติ ภายในโรงยิมเนเซียม ศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ดังนั้นก็ขอให้ท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้นะเจ้าก็มารับวัคซีน โดยพร้อมเพรียงกันตาม เวลาตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปถึงบ่ายสามโมงแลงนะเจ้า ส่วนทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะเจ้าก็แจ้งมาเกี่ยวกับเรื่องของการรับฟังข่าวที่เป็นข่าวออนไลน์เป็นข่าวลือที่ส่งต่อกันมาทางสื่อออนไลน์เป็นจำนวนนักนะเจ้าว่าพบรายงานผู้ติดเชื้อโควิดในกลุ่มพนักงานบริษัทแพนโดรากว่า หนึ่งพัน คน ซึ่งท่านผู้ว่าก็ยืนยันแล้วนะเจ้าว่าบ่เป็นความจริงนะเจ้า โดยขณะนี้ทางจังหวัดลำพูนก็ได้มีการตรวจเชิงรุกพนักงานกู้คนแล้วจำนวนกว่า สี่พัน ราย ซึ่งก็ตรวจพบผู้ติดเชื้อแค่บ่ถึงร้อยต่ออันนะเจ้า โดยผู้ติดเชื้อทุกคนก็เข้าสู่กระบวนการการรักษา และก็ผู้เสี่ยงก็ได้รับคำสั่งให้กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันตึงหมดแล้ว ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้รับฟังข่าวสารของทางราชการที่ผ่านการกลั่นกรองแล้ว ตลอดจนช่องทางของสื่อมวลชนที่ได้ตรวจสอบข้อมูลอย่างถูกต้องและเชื่อถือได้นะเจ้า บัดดีส่งต่อข่าวลือแบบผิดๆไปไกลนะเจ้า เพราะว่าอาจจะทำให้ท่านผิดพรบคอมได้นะเจ้า แล้วก็ที่สำคัญก็อาจจะสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับผู้ที่ได้มาอ่านข่าวตัวก้นนะเจ้า ดังนั้นก็คือพิจารณากลั่นกรองข่าวที่เป็นความจริงและเป็นข้อเท็จจริงต่ออันจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ โดยเฉพาะหน่วยงานทางราชการนะเจ้า ส่วนทางนายแพทย์สุพล ตติยานันทพรนะเจ้า นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูนก็บอกว่า ก็ได้มีการจะทำข้อตกลงร่วมกันกับโรงงานแพนโดรานะเจ้าว่าจะมีการปิดแผนกที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนพนักงานที่เหลือจะบ่อนุญาตให้ปีกไปพักอาศัยตามปกติ ซึ่งพนักงานทุกคนจะเข้าสู่กระบวนการในระบบ Bubble and Seal นะเจ้า ตึงกะเจ้าแล้วก็กะเมื่อคืน ซึ่งก็มีพนักงานเข้าทำงานจำนวนกะละ สองพัน กว่าคน รวมพนักงานตึงหมดประมาณ สี่พัน กว่าคน ซึ่งทุกคนก็ผ่านการตรวจคัดกรองตึงหมดแล้วนะเจ้า โดยขอให้ประชาชนได้มั่นใจในระบบของสาธารณสุขจังหวัดลำพูน ในการที่จะทำการควบคุมอย่างเข้มข้น การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในภาคอุตสาหกรรม และในพื้นที่เป็นอย่างดีนะเจ้า ดังนั้นก็บ่ต้องตื่นตระหนกตกใจ เฮาตระหนกได้ เฮา เฮา เอ่อ ตกใจได้ ตระหนกได้ แต่ก็ควรที่จะตระหนักตัวนะเจ้าว่า อ่า ในส่วนของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันอยู่รายรอบตัวเฮา บ่ใช่แค่เฉพาะในพื้นที่ที่เคยเกิดผู้ป่วยนะเจ้า เอ่อ ในพื้นที่ทุกพื้นที่ที่ในอยู่ในพื้นที่จังหวัดลำพูน ถือว่ามีการระบาดเกิดขึ้นในพื้นที่แล้ว ดังนั้น เฮาก็ควรที่จะเฝ้าระวังและก็ระมัดระวังตัว ตัวเก่าของเฮา ให้สูงสุดและก็ให้เคร่งครัดกับตัวเก่าในการป้องกันโควิด สิบเก้า จะเป็นการดีกว่านะเจ้า ในส่วนของนายแพทย์โภคิน ศักรินกุล นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลลำพูนนะเจ้า ก็ยังได้อู้ถึงเรื่องของการสวอปพนักงานแพนโดราในครั้งนี้ว่า มีพนักงานในบริษัทจำนวน สี่พัน คนนะเจ้า ซึ่งทางจังหวัดลำพูนเองก็ได้มีการสวอปตรวจหาเชื้อโควิดแล้วได้อย่างรวดเร็ว โดยสามารถตรวจพนักงาน สองพัน กว่าราย โดยใช้เวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงนะเจ้า นับถือว่าเป็นการตรวจคัดกรองเชื้อที่ใช้เวลาน้อยที่สุด ซึ่งก็แสดงถึงศักยภาพของระบบบริการสาธารณสุขของจังหวัดลำพูนของเฮาที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากนะเจ้า ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะบุคลากร เอ่อ บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ตึงในส่วนของภาครัฐและเอกชนที่ได้ผสานพลังความร่วมมือในภารกิจอย่างนี้ได้เป็นอย่างดีนะเจ้า ซึ่งพนักงานแพนโดราที่ ตรวจแล้วนะเจ้าผลตรวจออกมาแล้วบ่พบเชื้อก็จะได้รับสมุดประจำตัวลำพูน เอ ที เค Passport นะเจ้า และจะต้องมีการเฝ้าระวังสังเกตอาการตัวเก่าต่อเนื่องไปจนครบ สิบสี่ วัน ดังนั้นประชาชนก็สามารถเชื่อมั่นได้ว่าพนักงานแพนโดราทุกคนที่ได้รับการตรวจคัดกรองแล้วผ่านการประเมินความเสี่ยง ซึ่งก็ยังให้ความร่วมมือปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคแหมตวยนะเจ้า ซึ่งถ้าหากท่านพบเจอพนักงานก็บ่ต้องกังวลใจนะเจ้าว่าจะมีการติดต่อเชื้อจากกัน ซึ่งก็จะบ่เกิดขึ้น ก็ขอให้ทุกคนให้ความสำคัญในการดูแลป้องกันตัวเก่าอย่างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องตวยนะเจ้าก็คือบ่ต้องไปรังเกียจเปิ้นว่าเปิ้นมาจากบริษัทนั่นบริษัทนี้ที่มีการแพร่เชื้อโควิด ซึ่งพนักงานที่ผ่านการตรวจคัดกรองด้วย เอ ที เค หรือว่า Antigen Test Kit ไปแล้วแล้วก็มีผลเป็นลบเปิ้นก็ได้มี มาตรการในการกักตัวเก่า สิบสี่ วันแล้วนะเจ้า ดังนั้นก็บ่ดีไปตั้งแง่หรือว่าไปทำท่ารังเกียจเปิ้นเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บใครก็บ่อยากเป็นนะเจ้า แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วนะเจ้าเราก็ต้องยอมรับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ โดยที่เราจะต้องระมัดระวังป้องกันตัวเก่าให้หนักที่สุดนะเจ้า ในส่วนของท่านนายกอบจ.ละปูนนะเจ้านายอนุสรณ์วงศ์วรรณนะเจ้าก็อู้ถึงเรื่องของวัคซีนโควิด วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะเจ้าว่าด้วยความห่วงใยพี่น้องคนละปูนอย่างยิ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ จึงขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันดูแลป้องกันตัวเก่าอย่างเต็มที่พร้อมๆกัน ซึ่งก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะเจ้าได้ลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์เข้ารับการฉีดวัคซีน โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรคและก็สตรีมีครรภ์ ซึ่งก็สามารถจองได้หลายช่องทาง โดยเฉพาะช่องทางทางออนไลน์ในระบบคลิกภูมิละปูนนะเจ้า และก็ท่านที่จองและก็ได้คิวแล้วก็ขอให้ไปตามกำหนดนัดหมาย หรือถ้าหากว่าเลยวันนัดไปแล้วก็ยังสามารถไปฉีดได้นะเจ้า ดังนั้นก็ขอให้เชื่อมั่นในประสิทธิภาพของวัคซีนว่าจะสามารถช่วยลดความรุนแรงของโรคได้พร้อมๆเดียวกัน เราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดละปูนบ้านเฮาตวยนะเจ้า ท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณ ท่านนายกอบจ.ละปูนเปิ่นก็ฝากมา วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่ฉีดได้ไวที่สุดนั่นเองนะเจ้า ก็ท่านไหนที่มีคิวไปฉีดวัคซีนแล้ว อย่าลืมไปฉีดวัคซีนให้ตรงตามวันนัดหมายตวยนะเจ้า ช่วงสุดท้ายสำหรับวันนี้นะเจ้าก็เป็นช่วงของความรู้นะเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันตัวเราเองจากโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของการใช้หลักการป้องกันตัวเก่าจากโควิด สิบเก้า ก็คือหลักการ ดี เอ็ม เอช ที ที นะเจ้า หลักการ ดี เอ็ม เอช ที ที นั่นก็คือ distancing นะเจ้าการเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เพราะว่าละอองฝอยจากการอู้การไอการจามจะมีการฟุ้งกระจายในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร ดังนั้นเราก็ควรที่จะเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะเจ้า ส่วน M ก็คือ mask wearing นะเจ้าการสวมหน้ากากอนามัยเพื่อลดการฟุ้งฟุ้งกระจายของละอองฝอย โดยสามารถสวมหน้ากากอนามัยได้ตลอดเวลา เพราะว่ามีประสิทธิภาพในการกรองเชื้อโรคได้เป็นอย่างดี ส่วน H นะเจ้าก็คือ hand washing นะเจ้า การหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะนำมือมาสัมผัสกับใบหน้าโดยที่เราบ่ฮู้ตัว ส่วน T นะเจ้าก็คือ testing การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของเราอย่างสม่ำเสมอ ถึงก่อนเข้าทำงาน ก่อนเข้าใจบริการในสถานที่ต่างๆ และหากทราบว่ามีประวัติไปในพื้นที่เสี่ยง ควรจะเข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า ทันทีนะเจ้า ส่วน T สุดท้ายก็คือไทยชนะนะเจ้า การสแกนแอปไทยชนะทุกครั้งที่เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ และโหลดแอปหมอชนะพร้อมกับลงทะเบียน เพื่อให้ทราบความเสี่ยงของการติดโรคของตัวเก่า หากมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่ามีประวัติไปพื้นที่เสี่ยงมา ก็ควรจะฝังกักตัวทันที และก็ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเร็ว และที่สำคัญนะเจ้า ก็ควรจะงดเว้นหลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่แออัด หรือสถานที่ที่มีคนอยู่เป็นจำนวนนัก ถ้าหากว่าจำเป็นแต้ๆก็ควรที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยสองชั้น เว้นระยะห่างหมั่นล้างมือให้บ่อยขึ้น เมื่อปีกถึงที่พักก็ต้องฝังอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด แยกซักเสื้อผ้าโดยผงซักฟอกหรือน้ำยาฆ่าเชื้อทันที และจะต้องมาคลุกคลีและเว้นระยะห่างจากผู้สูงอายุเด็กเล็กหรือผู้ป่วยในบ้าน เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะเจ้า ซึ่งถ้าหากว่าเราเคร่งครัดปฏิบัติตามนี้ ทุกพื้นที่ทุกคนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า อยู่ห่างไว้ใส่แมสกัน มันล้างมือ ตรวจฮือไวใจแอปไทยชนะนะเจ้า ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลบ้านกลางจังหวัดลำพูนเจ้า วันนี้เวลาจากเสียงตามสายและรายการข่าว BK News จากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางก็หมดเวลาลงแล้วเจ้า ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมและรับฟัง วันนี้ข้าเจ้าณชฎาพร องวิลาศผู้ดำเนินรายการต้องลาทุกท่านไปก่อน ปะกันได้ใหม่ในวันพุธเวลาเดียวกันนี้เจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า